ค่ะปิดท้ายกันที่เรื่องของศักยภาพกองทัพไทยกันบ้างนะคะซึ่งแน่นอนว่าหัวใจสำคัญของกองกำลังนี้ก็คือหน่วยซิลนะคะนั่นก็คือหน่วยรบพิเศษที่มีสมรรถภาพแข็งแกร่งเราจะไปติดตามและทำความรู้จักหน่วยนี้จากรายงานค่ะ
เมื่อเอ่ยถึงหน่วยรบพิเศษ ทุกคนจะนึกถึงหน่วยซิลของสหรัฐอเมริกา เพราะเป็นหน่วยที่ปฏิบัติภารกิจสังหารนายอุสมะบินลาดิน หัวหน้าก่อการร้ายกลุ่มอัลกออิดะห์เมื่อสามปีที่แล้ว จนได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ต้นกำเนิดของหน่วยรบพิเศษจัดตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปฏิบัติภารกิจในยุคสงครามเย็น เป็นสงครามนอกรูปแบบ แทรกซึมสร้างกองกำลังต่อต้านฝ่ายตรงข้าม โดยใช้บุคลากรของประเทศคู่อริ มาเป็นกองกำลังร่วมรบ ในลักษณะคล้ายกับสงครามตัวแทน ในส่วนของกองทัพไทย หน่วยรบพิเศษจะประจำการอยู่ในทุกเหล่าทัพ ไล่ตั้งแต่กองทัพบก หน่วยรบพิเศษจะขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ บุคลากรของหน่วยนี้ต้องสำเร็จหลักสูตรจู่โจม หรือเสือคาบดาบ ที่ใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ เก้า สัปดาห์ หรือ หกสิบสาม วัน และต้องจบหลักสูตรส่งทางอากาศหรือพลร่ม ในอดีตหน่วยรบพิเศษของกองทัพบก เคยปฏิบัติภารกิจสงครามนอกรูปแบบ จนประเทศไทยพ้นภัยจากลัทธิคอมมิวนิสต์มาแล้ว ในส่วนของกองทัพเรือ หน่วยรบพิเศษจะขึ้นตรงต่อกองเรือยุทธการ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือที่เรียกขานกันว่า นักทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือหน่วยซิล ถือเป็นหน่วยที่ฝึกทรหดมากที่สุด เพราะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกนานถึงเจ็ดเดือน โดยเฉพาะช่วงฝึกที่เข้มข้น หรือสัปดาห์นรก ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงแบบไม่ต้องหยุดพัก หน่วยนี้มีขีดความสามารถต่อต้านก่อการร้ายสากล ก่อวินาศกรรมเพื่อสนับสนุนทางเรือ และปฏิบัติการสงครามนอกรูปแบบ ส่วนกองพันลาดตระเวนหรือนักรบรีคอนของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นหน่วยที่สามารถรบแบบสามมิติ หรือน้ำ ฟ้า ฝั่ง บุคลากรต้องผ่านหลักสูตรฝึกระยะเวลากว่า สาม เดือน หน่วยนี้จะเน้นภารกิจใกล้ชายฝั่งและภาคทะเล เพราะต้องเข้ายึดหัวหาดก่อนจะยกพลขึ้นบก ขณะที่หน่วยรบพิเศษของกองทัพอากาศ ขึ้นตรงต่อกรมปฏิบัติการพิเศษ หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน หรือที่เรียกขานกันว่าหน่วยคอมมานโด เป็นหน่วยที่เน้นภารกิจช่วยเหลือ เมื่อเกิดเหตุเครื่องบินตกในฝ่ายของข้าศึก และช่วยเหลือหากเกิดเหตุปล้นหรือยึดอากาศยาน รวมทั้งต่อต้านก่อการร้ายสากลด้วย ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งขึ้นตรงต่อกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเน้นภารกิจด้านต่อต้านก่อการร้ายสากล และก่อการร้ายในเมืองทุกรูปแบบ เหนือสิ่งอื่นใด บุคลากรที่เข้ามาประจำการในหน่วยรบพิเศษของแต่ละเหล่า จะต้องมีจิตใจเหนือบุคคลทั่วไป เพราะต้องรับผิดชอบภารกิจที่เสี่ยงต่อชีวิต หากจิตใจไม่เข้มแข็งภารกิจอาจล้มเหลวได้ หน่วยรบพิเศษเหล่านี้จึงต้องมีหลักสูตรฝึกบุคลากรให้เป็นคนเหนือคน ภารกิจของหน่วยรบพิเศษในแต่ละเหล่าจะมีหน้าที่แตกต่างกันไป แต่หากมีภัยก่อการร้ายจะมีหน่วยที่รับผิดชอบภารกิจนี้โดยตรงเช่นหน่วยเฉพาะกิจที่ เก้าสิบ กรมรบพิเศษที่ สาม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ หน่วยซิล หน่วยคอมมานโด และหน่วยนเรศวรสองหกหนึ่งแต่ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาจะมีคำสั่งให้หน่วยไหนรับผิดชอบภารกิจดังกล่าว ไพศาล เสาเกลียว ข่าว Thairath TV รายงาน